เราจะทำการสาธิตเรื่องของรูปหนังตะลุง5รูปแรกกับความคิดเชิงระบบใหม่ในแนวพุทธศาสตร์นะครับซึ่งจะนำเสนอโดยท่านอาจารย์บุญธรรมนะครับ เมื่ออาจารย์พร้อมแล้วก็ขออนุญาตเชิญท่านอาจารย์ครับขอบคุณครับ
ครับ ท่านศิลปินแห่งชาติ ปราชญ์ปัญญาชน และท่านผู้มีเกียรติ ทุกท่านทั้งที่อยู่ในที่นี้และ ที่ชมการถ่ายทอดสดทั้งในประเทศและต่างประเทศ ก็ขอทำความสวัสดีนะครับ การนำเสนอเรื่องรูปหนังตะลุง5รูปแรกในวันนี้เนี่ย ซึ่งเป็นวัน คล้ายวันเกิด บุคคลสำคัญที่อยู่ในที่นี้ท่านหนึ่งก็คือ ท่านภัทราวดี มีชูทนหรือคุณครูเล็กของเรา ก็ขอ อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั่ว สากลโลก จงมา ดลบันดาล ให้ครูเล็กของเราเนี่ย มีสุขภาวะ ทุกๆมิติ ตลอด กาลนาน สาธุ คือคนที่เกิดเดือนนี้จะสนใจเรื่องธรรมะ วันนี้เป็นวันเกิดของท่านพุทธทาส อายุครบ116ปีวันนี้นะ แล้วก็มีครูต้อมอีกคนอยู่กับครูเล็ก นะ ทราบว่าเกิดกันคนละไม่กี่ชั่วโมงแต่เกิดวันนี้เหมือนกัน ผมก็เกิดเดือนนี้ เมื่อวันที่15พฤษภา ซึ่งท่านอาจารย์นวรัตน์ก็เขียนบทกวีให้ท่านเจ้าคุณปัญญาวัดชนประทานเนี่ยก็เกิดเดือนนี้ เพราะฉะนั้นก็คิดว่าเป็นเดือนวิสาขะกันแล้วกันเพราะหนังตะลุงที่นำ เสนอวันนี้ก็ไอ้มองในแง่ของที่คล้ายๆกับผู้สนใจธรรมะนะครับ นี่ผมมานั่งอยู่บนนี้คนเดียวนะผมก็เลยถอดอันนี้ได้ รูปหนังตะลุงนี้ไม่ต้อง เพราะว่าไม่ใช่คนเป็นตัวแทน ก็ต้องขออภัยด้วย ทีนี้เรื่องหนังตะลุงเนี่ย วิธีดูหนังตะลุง มันดูได้ทั้งบันเทิง และสาระ แล้วก็ได้ทั้งสองอย่างคือสาระและบันเทิงเรียกว่าสาระบันเทิง เขาจึง ให้ดูทั้งสองอย่างนะ มันมี 5 รูปแรก ที่ผมได้นำเสนอ5รูปแรกนี้ เพราะรูปในหนังตะลุงเขาเรียกว่ารูปทั้งแผง แหลงคนเดียว แผงหนึ่งมีประมาณ400ตัวแหลงคนเดียวคือพูดคนเดียวเชิดภาคคนเดียว นะมันต้องมี อย่างน้อยก็10เสียงอ่ะนะเพราะฉะนั้นเอารูปทั้งแผงมาแหลงคนเดียวนี้เอามาเฉพาะรูปที่สำคัญที่จำเป็น เป็นนิด คือความจำเป็น ไม่ใช่วอนไม่ใช่ความต้องการ อันนี้คือจำเป็นต้องออกทุกคนทุกคณะ นะ คือผมได้ทำงานกับสกว.หรือสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยเนี่ย แล้วก็มีการประชุมนักวิจัยคนสำคัญอยู่ เมื่อวันที่30สิงหาคม พุทธศักราช 2550 ในการประชุมนักวิจัยครั้งนั้นได้ข้อสรุปว่าต่อไปในอนาคตเนี่ย เด็กเยาวชนและคนรุ่นใหม่เนี่ย จะอันตรายอยู่ในปัจจัยเสี่ยงเพราะเป็นคนที่ผิวเผินและฉาบฉวย ผมสรุปได้สองประเด็นว่าผิวเผินและฉาบฉวยนี่แหละ จะทำให้ อนาคตของเรา มีความเสี่ยงและโครงการนี้ก็ต้องการจะลดปัจจัยเสี่ยง ที่คนได้เสี่ยงก็เพราะเป็นคนผิวเผิน แล้วก็ฉาบฉวย การแก้ความผิวเผินและฉาบฉวยเนี่ย ทฤษฎีเชิงระบบ ที่ท่านดร.อุดมกรุณานำเสนอวันก่อนตั้งแต่ครั้งแรกๆนี่อันนี้เป็นวิธีหนึ่ง แต่ว่าวิธี ดั้งเดิมที่ผมเรียนรู้มานี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งแต่ผมใช้คำว่าใหม่เพราะว่าให้รู้ว่ามันน่าสนใจดีนะ คือว่าใหม่ เรื่อง เด็กที่ผิวเผินและฉาบฉวยเนี่ย เขามองเรื่องนี้แค่สนุกแค่บันเทิง แต่คนที่มีวุฒิภาวะอีกระดับหนึ่งนี่อย่างท่านพุทธทาสนี่ท่านดูหนังตะลุงนะ ท่านดูอย่างมีสาระ แต่ก็ท่านได้บันเทิงด้วย นะผมไปแสดงในงานแล้วท่านก็ยังดูอะไรเนี่ยนะ ในวิดีโอก็ท่านดู การที่จะทำให้คน ไม่ผิวเผินและฉาบฉวยนอกจากความคิดเชิงระบบแล้ว ก็มีความคิดในแบบพุทธก็คือ แบบตาใน กับแบบตาเนื้อ ตาเนื้อนี่มังสะจักษุตาในมันมีอยู่สี่ตา ที่แปลว่าเห็นอย่างละเอียดลึกซึ้งทั่วถึงรอบคอบนะแต่การที่จะให้เห็นละเอียดลึกซึ้งทั่วถึงรอบคอบนี้ เราจะต้อง ดูทั้ง9ทางหรือ9ทวารแล้วโยนิโสมนสิการ โยนิโสมนสิการ ที่พระสงฆ์หรือชีหรือสามเณรเรียกเราว่าโยม เพราะเรามีคุณสมบัติเป็นคนที่โยนิโสมนสิการ ซึ่งท่านเจ้าคุณพระธรรมโกษาจารย์หรือท่านเจ้าคุณประยุทธ์เนี่ยบอกว่ามันมี10แบบหรือ10วิธี แต่วิธีสุดท้ายเนี่ยมันจะรวมทุกๆวิธีเข้าด้วยกันและมีวรรคสุดท้ายว่า เมื่อทำให้แยบคายอยู่ภายในใจแล้วจะต้อง เพื่อให้เกิดการปฏิบัติที่เป็นกุศล เนี่ยวรรคนี้สำคัญมาก ทีนี้ ในเรื่องของ ผมจะนำเสนอสั้นๆนะเพราะว่าในเอกสารมีอยู่แล้ว คืออดไม่ติดอ่ะพอว่าจะนำเสนอต้อง เขียนเอกสารขึ้นมาเพื่อจะได้แบ่งปัน ในสิ่งที่ผมพูดอาจจะขาดตกบกพร่องหรือว่าเวลามันจำกัดก็แล้วแต่ เรื่องลิงดำกับลิงขาวพระฤาษีนี่ผมเขียนมาเป็นหนังสือได้103หน้า ทำเป็นหนังสือทำมือ ท่านอังคาร ชื่นชมและให้กำลังใจท่านศาสตราจารย์ดร.เอกวิทย์ก็ชื่นชมให้กำลังใจ มันมีอะไรต้องเขียนได้ถึง103หน้า นะเพราะฉะนั้นจะขอนำเสนอย่อๆกันแล้วกัน ไอ้ ตอนแรกเขาจะออกลิงดำก่อน นะ ลิงดำ มาวิ่งอยู่ที่ในป่า เขาบอกว่าอยู่ในป่า นะ นี่ต่อมาก็มีลิงขาวเข้ามาบอกว่าอย่ามาวิ่งในป่าเก็บผลไม้เก็บใบไม้แถวนี้นะเพราะว่านี้เป็นที่ของเรา ทีนี้ลิงดำบอกว่าเป็นที่ของเราไม่ได้เป็นที่ของธรรมชาติจะมาจับจองเป็นเจ้าของแต่ผู้เดียวไม่ได้ อนุเรามาอยู่ก่อนก็ต้องเป็นของเราสิลิงขาวว่า ลิงดำบอกว่ารุ่นปู่ย่าตายายของเราก็เคยอยู่ที่นี้ นะ แล้วก็เถียงกันแล้วก็ทะเลาะกัน สรุปว่าคนที่ได้ทะเลาะกันไม่ว่าใคร สามีภรรยาหรือใครก็ตามจะต้องต่างฝ่ายต่างก็มีเหตุผล เหมือนกับลิงขาวกับลิงดำมาต่างฝ่ายต่างก็มีเหตุผลมันจึงทะเลาะกัน นี่คือ ที่เห็นด้วยตาเนื้อทั่วๆไปมันจะเห็นอย่างนี้ แต่ที่เห็นด้วยตาเนื้ออีกแบบหนึ่ง ก็บอกว่าลิงขาวเนี่ยเป็นผิวขาว พระเจ้าอเล็กซานเดอร์เนี่ย มายึดครองอินเดีย เป็นคนผิวขาว แล้วก็มาดูถูกลิงดำคือคนอินเดียซึ่งเป็นคนพื้นเมือง ก็เลยให้ลิงดำทะเลาะกับลิงขาวแล้วก็เกิด ให้ลิงขาวชนะคือให้ควายผิวขาวชนะ แล้วก็หนังตะลุงนี้ก็ได้ย้ายจากอินเดียมาสู่ อินโดนีเซียแล้วไทยก็รับมาจากอินโดนีเซียทีอีกทีหนึ่ง ทีนี้บางคนบอกว่า เห็นเป็นว่า ลิงมันคือลึง เพราะว่าหนังตะลุงมันเริ่มมาตั้งแต่ พระฤาษีก็ เป็นของ ศาสนาพราหมณ์ศาสนาฮินดู นะ และพระอิศวรออกรูปต่อมาก็ต้องเป็นของศาสนาพราหมณ์ศาสนาฮินดูเพราะลิงก็คือลึง นะ ลึงขาวลึงดำ ได้มีหนังตะลุงคณะหนึ่ง ชื่อหนังครูแจ้ง แกบอกที่จริงหนังออกลิงขาวลิงดำออกลิงหัวค่ำให้ผู้หญิงกับผู้ชายมาร่วมเพศกันที่หน้าจอเพื่อเรียก วัยรุ่นที่ไม่ค่อยชอบดูหนังตะลุง และผม เห็นแกทำจริงๆด้วยบนโรงหนังตะลุงคราวน้อยศิลปินแห่งชาติในงานเดือน10นครศรีธรรมราช เด็กวัยรุ่นก็มาวิ่งกันเต็มเลยโหกันเกลียวเลย อันนี้ ถูกของแกเหมือนกัน นะคือลิงดำลิงขาวเพราะว่านครศรีธรรมราชเนี่ย จริงๆแล้ว ชื่อเดิมคือตามพอดลิง ตามพอดลิงนี้ นายธรรมธาตุพาณิชย์น้องของท่านพุทธทาสแปลว่าเมืองไข่แดง พระนครเนี่ยผู้ชายจะต้องมีชื่อไข่ นะและไอ้ไข่ที่วัดศรีชนนี่ก็นั่นแหละยุคของฮินดูยุคของพราหมณ์ นะ แม้แต่นามสกุลก็ออกไข่สจบ้านผมสมนึกไข่เขียว ตอนหลังเปลี่ยนเป็นคลองมรกต นะ นายเปลื้องผอ.กศน.ก็ไข่แก้ว แต่มีอีกคนนึงไม่ยอมเปลี่ยน นายเปลื้องนี่เปลี่ยนเป็นประชาชาตินายไข่ชโย แกชื่อไข่นามสกุลชโย พอคัดเลือกทหารก็เรียกตอนที่เรียก ชื่อเข้าไปคัดเลือกนายไข่ชโยเพื่อนโหกันทั้งเต็น แกก็ยังไม่เปลี่ยนนะอันนี้คือคนนคร แกภูมิใจในความเป็นไข่ของแก ว่าเป็นภาษาดั้งเดิม นี่แล้วก็ บางคนก็เห็นว่า เป็น สัตว์แค่สัตว์เดรัจฉานที่ก็เอามาเล่นเพื่อที่จะ เรียกเด็กไปมาดู เพราะดนตรีที่เล่นในการออก ลิงขาวลิงดำเป็นดนตรีเชิดเป็นการปลุกผู้เล่นและก็ปลุก ผู้ดูให้มานะนี่คือรูปลิง แต่ว่าพอดูด้วยตาในเนี่ย มันจะเห็นว่า ลิงขาวกับลิงแดงลิงดำเนี่ย เป็นเรื่องของการต่างฝ่ายต่างก็มีเหตุผล คนที่ได้ทะเลาะกันมันอย่างที่บอกแล้วเพราะต่างฝ่ายต่างก็มีเหตุผล ทีนี้ฤาษีเนี่ยเข้ามา บอกว่าอย่ามีแต่เหตุกับผลให้มีมรรคผลนิพพาน เพราะฉะนั้นวิธีทำให้นิพพานทางกายก็คือ ให้กายได้ห่างกัน อย่างคนในครอบครัวเนี่ยผัวเมียอายุ40ปีขึ้นไปโบราณนี่ เขาให้กินคนละหนนอนคนละแห่งถามไม่ต้องแถลงไปไหนไม่ต้องบอกออกจากบ้านคนละทีดูทีวีคนละช่อง ตอนนี้นะว่าเป็นกันมั่งแล้ว นะ คนที่40ปีไปคือถ้าหากมัน กินครั้งเดียวเนี่ย มันก็บ่นกันคนหนึ่งแหละ นะ พอบ่นแล้วคนหนึ่งก็ทะเลาะโดยเฉพาะภรรยาทะเลาะเพราะฉะนั้นต้องกินคนละหนนอนคนละแห่ง40ปีขึ้นไปแล้วนี่คุณหมอแท้จริงก็คงทราบแล้วว่าเลือดจะไปลมจะมาการนอนกลางคืนมันทั้งเอยทั้งตนทั้งกรด ตดแหละมันเลยนอนไม่ได้เสียสุขภาพก็เลยแยกกันนอน นี่คือเป็นอริยะบุคคลในครัวเรือนเพราะลิงขาวกับลิงดำเมื่อมา ทะเลาะกันอย่างนี้แล้วก็ไม่ควรที่จะอยู่ใกล้เคียงกันให้อยู่อาริ ยะ อาริก็คือคู่ศัตรูยะก็คือให้ห่าง คนถ้าเป็นศัตรูกันแล้วเป็นอาริกันแล้วเนี่ยอยู่ใกล้กันเนี่ยมันจะเป็นโรคสี่บาท ท่านเคยได้ยินโรคสี่บาทไหม ท่าทีที่บาดตา วาจาที่บาดหูอยู่ๆก็บาดใจไม่เท่าไรก็บาดหมาง นะ เนี่ยเป็นโรคสี่บาทคนที่มีเรือมากมดมากๆเขาเรียกมีอู่เรือคนยังรถมากๆมีอู่รถคนยังบาดมากๆเขาเรียกอุบาท เพราะฉะนั้นต้องเป็น อริยะ ทางกาย เนี่ยกินก็หลนนอนก็แรงถ้าอริยะทางใจก็คือเป็น โนรา เนี่ยมันอย่างวันนี้เอาเอเชียมาวันก่อนก็เคยมาโนรานี่มาจากคำสองคำนะ คือมโนสนธิกับอรหะมโนอันคือใจ อรหะอันคือ อรหะโตนั่นเองก็คือใจที่ห่างไกลจากเรื่องเศร้าหมองจากเรื่องหมองหมองนะ มันอย่างท่านศิลปินแห่งชาติกวีนวรัตน์ว่าเขาคลอคลุยครวญเสียงเพียงแผ่วผิวชะลอนิ้วผิวผ่านจากมารหมองแสดงว่า เป่าขลุ่ยก็เป็น มโนราได้ให้ห่างไกลจากความหมองได้ พอห่างไกลจากความหมองแล้ว จิตใจก็จะสดชื่นมันจะกลายเป็นมโนสมาร์ทกับ หาราหาราแปลว่าสดชื่นหารูแปลว่าสวยที่เราเรียกว่าหรูหราเอง กลายเป็นคนสดชื่นเมื่อใจสดชื่นแล้วมันก็ เป็น มรรคเป็นผลเป็นนิพพานอยู่ในตัวนี่คือฤาษีก็มาสอนอย่างเงี้ย อย่าเอาแต่เหตุกับผลคนโบราณเขาจึงเวลาทำอะไรเขาจึงบอกว่านิพพานะปัจจโยโหตุอนากเตกาเลทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเป็นปัจจัย แห่งการเป็นนิพพาน ตอนผมเด็กๆก็ถูกสอนอย่างนั้นแต่เดี๋ยวนี้ถ้านั่งรถสองแถวคนพอเห็นพระธาตุนครศรีธรรมราช งวดนี้ขอให้ถูกทีเถอะ มันไปคนละเรื่องกันนะ มันไปโลภเสร็จแล้วไม่เป็นนิพพานเนี่ย นี่คือ พระฤาษีมาสอนลิงขาวกับลิงดำ เพราะในบ้านถ้าหากว่าเกิด ขัดแย้งกัน ก็ให้เป็นอริยะกินก็ละหนนอนก็แรง ถามไม่ต้องตาแหลงก็คือถามคำตอบคำก็แล้วกัน มันจะได้ไม่ทะเลาะกันมันจะได้นิพพานกัน ทีนี้ต่อมารูปพระอิศวร พระอิศวรนี่ก็ เป็นของตามอะไรก็เป็นของฮินดูเหมือนกันนะแต่จริงๆแล้วตรงกับภาษาบาลีว่าอิสระ ทีนี้มันอิสระจากอะไร ถ้าไม่อิสระเนี่ยจะเชิดรูปตัวนี้ไม่ได้เพราะรูปนี้ต้องเชิดอย่างว่องไว มีดนตรีว่องไว ถ้าไม่อิสระไม่ห่างจอ ก็ติดจอเกินไป เนี่ยผู้ศึกษาและปฏิบัติจึงจะรู้มันต้องมาชิมาพอดีกับจอการจะให้พอดีกับจอได้มันจะต้องเป็นสัมมาสมาธิ การที่จะเป็นสัมมาสมาธิได้มันจะต้องอิสระจากโลกธรรมแปด โลกธรรมแปดก็เขียนไปแล้วมีอะไรบ้าง แล้วมันก็ต้องอิสระจากนิวรณ์ห้า ในชั่วขณะนั้นเนี่ย นะถ้าไม่ปฏิบัตินั้นจะออกรูปอันนี้ไม่มีสัมมาสมาธิไม่มีสัมมาสมาธิมันจะไม่มีจังหวะ เมื่อไม่มีจังหวะมันก็ไม่มีพลัง คนทางใต้เรียกว่าไม่ได้แรงอก แรงก็คือ energy ก็คือพลังนั่นเองมันไม่ได้แรงอก เพราะรูปนี้จะแสดงถึงความได้แรงอกของผู้ชมและผู้แสดงก็เรียกว่าพระอิศวร คือต้องอิสระ เหมือนอย่าง ของอิสลามก็มี ของพุทธก็มีของพราหมณ์ก็มีที่นับลูกประคำ บริกรรมภาวนาเพื่อให้เกิดสัมมาสมาธิ ของพ่อหลวงพ่อเทียนก็ให้ทำอริยบท เพื่อให้เกิดสัมมาสมาธิแต่หนังตะลุงให้ออกรูปพระอิศวร เพื่อใช้ในการประกอบให้เกิดสัมมาสมาธิ ทีนี้ พระอิศวร ต่อไปก็คือรูปนี้ ซึ่งมีปัญหากันมาก ปัญหาในเรื่องการเขียน คือ ที่ผม ลงไปในเอกสารใช้คำว่าบท บอใบไม้กับ ทอทหารสะกด แต่ ถ้าดูด้วยตาในแล้วไม่ใช่ ทอทหารสะกด เพราะถ้าทอทหารสะกดเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องแต่งตัวแต่งกายอย่างโอรสเจ้าเมือง ไม่จำเป็นต้องถือดอกบัว นะ มันใช้อะไรสะกด ที่ถ้าศึกษา ค้นคว้ามาก็ตอประตักสะกด นะ อันนี้ถ้าใช้ตัวตอประตักสะกดเนี่ย มันจะ นำไปสู่การปฏิบัติที่เป็นกุศล คือมันเป็นพระบท พระบทผมอยู่นครศรีธรรมราชเนี่ยเขาแห่ผ้าพระบทปีละ2 ครั้ง ไปห่มพระธาตุผ้าพระบทคือผ้าที่มีรูปเกี่ยวกับ พระพุทธเจ้า อยู่ข้างในผ้านั้นเนี่ย ทีนี้รูปนี้เมื่อสืบค้นกันจริงๆถ้าแต่งกายอย่าง โอรสเจ้าเมือง ถือดอกบัวเนี่ย มันก็คือ รูปพระโพธิสัตว์ปัตตมะปานิ ซึ่งอยู่ในยุคของศรีวิชัย ที่เราเรียกกันว่าพระอวโลติเกศวร อีกชื่อหนึ่งนะแต่ส่วนมากแขนจะด้วน เลยไม่รู้ว่าถืออะไร แต่จริงๆก็ถือดอกบัว ทีนี้หนังตะลุงเรารับมาจากอินโดนีเซียแต่ว่าไม่มีรูปนี้ผมไปสืบ ที่อินโดนีเซียนะมาอย่างที่ใน YouTube ไปสืบไปดูไปสัมภาษณ์ไม่มีรูปนี้ แต่มันมามีรูปนี้อยู่ในประเทศไทยนี่แหละ มันมีขึ้นมาเพราะว่า คนที่ไปสร้างเจดีย์บุโรพุทโธเนี่ยคนนครศรีธรรมราช ไม่ว่าในเอกสารฉบับไหนที่ดร.ใจรงค์ผมอ้างอิงมาก็ คนนครไปสร้าง เจดีย์บุโรพุทโธ ทีนี้ไปอยู่นานไปเห็นการละเล่นที่เรียกว่าวายังหรือวาหยังจากอินโด ก็เลยเอามา เล่นคนที่เอามาชื่อหนักทองกับก้อนทองทีนี้ตาหนักทองตาก้อนทองนี่ไปอินโดนีเซียไปสร้างเจดีย์บุโรพุทโธเนี่ย มีพระเป็นผู้นำ นะผมเขียนไปแล้วทำไมต้องพระเป็นผู้นำไม่ใช่กษัตริย์ เพราะฉะนั้นเมื่อพระเป็นผู้นำเนี่ยตัวเองก็ต้องรู้ว่า ถ้าเอาไอ้สิ่งนี้มาจาก อินโดนีเซีย มันจะต้อง เป็นการละเล่นที่เป็นอบายมุขเพราะฉะนั้นวิธีแก้ไม่ให้เป็นอบายมุขก็คือทำเรื่องนี้ให้เป็นธรรมะเสียก็เลยเอาพระโพธิสัตว์ปัตมะปานิเข้าไปใน หน้าจอหนังหน้าจอหนังพอรูปนี้ออกมาคนจะยกมือไหว้ก็ถือว่าเป็นภาพพระบทแล้วไปชั่วขณะ เพราะศาสนาพุทธเป็นศาสนาคณิกวาทะคือเป็นขณะขณะ ก็ ครบทุกรูปโดยสังเขป ส่วนข้างในนั้นเอกสารถ้าท่านได้อ่านแล้วมีอะไรจะแลกเปลี่ยนก็ขอเชิญครับขอบคุณครับ
ขอบคุณอาจารย์บุญธรรมครับผม เราจะสังเกตได้ว่าเวลาเราพูดถึงสิ่งที่เป็นศิลปะเนี่ย มันจะไม่เร็วมันจะไม่ฉาบฉวยนะครับมันละเอียดละเมียดละไม แล้วมันก็ลึกซึ้งนะครับถ้าสิ่งที่ทุกท่านได้ฟังสิ่งที่ท่านอาจารย์บุญธรรมได้เล่ามาเนี่ยท่านอธิบายถึง นัยยะความหมายที่มันแฝงอยู่ในตัวหนังนะครับถ้าเรามองแค่ตัวหนังเราก็จะเห็นแค่ตัวหนังแต่ถ้าเรามองถึงนัยยะสิ่งที่แฝงเอาไว้ในตัวหนังเนี่ย นอกจากเวลาเราดูหนังตะลุงแล้วนอกจากเราจะเห็นการละเล่นแล้วเนี่ยเรายังได้รับองค์ความรู้เรายังได้รับความเข้าใจนะครับจาก เรื่องราวของหนังตะลุงด้วยวันนี้ท่านอาจารย์บุญธรรมได้ให้เกียรติมาเล่านะครับเรื่องนี้ให้เราฟังก็ขอบคุณอาจารย์อีกครั้งครับขอบคุณครับ เชิญครับ ครับผมเดี๋ยวเชิญอาจารย์ข้างล่างนิดนึงครับ
ครับผม
นะครับ
อันนี้ก็เก็บนะ
ครับผมได้ครับ เดี๋ยว ก็จริงๆตอนแรกเราตั้งใจว่าจะมีฉากหนังนะครับแต่ว่าเข้าใจว่าทางทีมงานของอาจารย์ ติดโควิด -19 นะครับก็เลยไม่สามารถร่วมได้แต่วันนี้อาจารย์ก็เต็มที่กับงานของเรานะครับได้ให้องค์ความรู้นะครับอย่างลึกซึ้งเลยนะครับ ก็ในโอกาสนี้จะขอให้อาจารย์ช่วยเชิญชวนนะครับคนที่ดูอยู่ทางบ้านให้มาร่วมกันเปิดที่สร้างสรรค์สักนิดหนึ่งครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณครับคือ ที่ว่าต้องทำทันทีนะผมก็เลยชวนทันทีเลย ลูกศิษย์ ที่เรียนจบปริญญาเอกตันวิศวะ แล้วสอน อะไรนะที่วิทยาลัยครูบ้านสมเด็จอยู่ด้วย เป็น ผู้บริหารเป็นผู้ปรึกษาที่ปรึกษาของบริษัทใหญ่ อยู่สมุทรสาครเนี่ยเป็นลูกศิษย์ผมสอนเรื่องดนตรีเมื่อตั้งแต่ประถม ให้เป็นลูกคู่หนังตะลุงตั้งแต่ประถม ก็เลยชวนมาแต่ว่าในเครือข่ายของผมจริงๆ15จังหวัดรวมประจวบคีรีขันธ์เนี่ย เป็นมหาวิทยาลัยเนี่ยยังมีอีกมาก ที่ไม่พร้อมเพราะโควิด เขายังกลัวโควิดแล้วที่กลัวนี่ไม่ใช่เขากลัวอย่าง อุปทาน เพราะหลายศพแล้ว อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วย ที่จริงวันนี้ยังมีอีก 2-3 ท่านที่จะพามาให้ความสะดวก แต่มันอยู่ไกลก็เลยเอาเท่าที่ได้ก็บอกเอาเท่าที่ได้ ก็ คิดว่าที่ควังอยู่ ถ้าใครเห็นว่าไม่กลัวโควิดแล้วก็พร้อม ที่จะต่อสู้มีวิธีป้องกันมีวิธีรักษาโดยเฉพาะในเครือข่ายของมหาวิทยาลัยชุมชนศิลปินพื้นบ้านศรีวิชัยเนี่ย ก็ให้ติดต่อ ไม่ว่าทางไลน์หรือทางเฟซนะ ที่ ผม อยู่ก็แล้วกัน จะได้พิจารณากันไปเป็นรายๆไปขอบคุณครับ
ขอบคุณอาจารย์ครับณโอกาสนี้นะครับจะขออนุญาตเรียนเชิญท่านอาจารย์ศรีสุวรรณนะครับได้มอบดอกไม้เป็นที่ระลึกนะครับให้กับท่านอาจารย์บุญธรรมนะครับ ขอบคุณครับ